รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้หมดสัญญาเช่ามีเข้ามาแล้วนะครับบอดี้มาเป็นสีขาวแบบนี้ด้วยและที่สำคัญเลยคันนี้ ดาวน์แค่ 70,000 ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 200,000 เลยนะครับผ่อนอยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้นเองตลอดสัญญาเลยมีเข้ามาแล้วที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับบอดี้สีขาวตอนนี้น่าจะมีเพียงแค่คันเดียว ดาวน์แค่ 70,000 หายจากป้ายแดงไป 200,000 ใครหาอยู่ดูให้จบนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่สาขาหนึ่งแต่ว่าวันนี้ผมพาพี่มาอยู่ที่โกดังเก็บรถนั่นเองนะครับในโกดังนี้ก็จะมีเก็บรถไว้มากมายเลยนะฮะแล้วก็วันนี้ผมพาพี่ๆนะครับมาดูรถตู้เข้าใหม่1คันนะครับคันนี้เป็นรถตู้หน้ายาวมาตรฐานยูโรไฟนะครับคันนี้ 2.8 ดีเซลปี 2020 นะฮะ ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าคันนี้ดาวแค่ 70,000 นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 200,000 เลยนะครับก่อนจะมาดูรายละเอียดกันนะเดี๋ยวผมให้พี่ดูบรรยากาศนิดนึงไหนๆก็มาอยู่กันที่โกดังเก็บรถแล้วให้ดูด้านหลังนิดนึงมีรถตู้เนี่ยเข้ามาใหม่หลายคันมากๆนะฮะใครที่มองหารถตู้อยู่ผมฝากไว้ด้วยนะครับมีรถทยอยเข้าทยอยออกเยอะช่วงนี้ช่วงโลคนหารถตู้ก็จะไม่เยอะมากนะครับใครหารถไว้ไปใช้งานตัวช่วงไฮเนาะตอนมาช่วงไฮก็ติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาดูคันนี้กันเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้สปาเลยนะครับสำหรับรถตู้เกียร์ออโต้หน้ายาวสีขาวคันนี้นะครับดาวแค่ 70,000 ราคาหายจากป้ายแดงไป 200,000 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 20,000 นะพี่นะตลอดสัญญาเลยถ้าเกิดเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยอยากจัดเต็มดาวแค่ 70,000 นะครับผมขอรายได้ 40,000 นะออกคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้นะฮะเดี๋ยวมาดูผิวพรรณกันหน่อยดีกว่าคันนี้ อย่างที่ผมบอกว่ารถเพิ่งเข้ามานะฮะอาจจะมีบางจุดติดเหลืองไปบ้างนะฮะขออภัยด้วยเพราะว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมพาพี่ๆมาดูก่อนนะครับคันนี้เป็น 2.8 ดีเซลปี 2020 เกียร์ออโต้นะครับหน้ายาวมาตรฐานยูโรไฟบอดี้มาเป็นสีขาวเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 120,000 โลนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่ามานะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะครับด้านหน้าสวยเดิมแบบนี้นะฮะห้องโค้งห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดให้ดูช่วงท้ายคลิปนะครับมาดูผิวพรรณด้านข้างกันหน่อยตรงนี้ อาจจะมีเขาเรียกว่าผิวพรรณยังไม่ค่อยเนียนมากเพราะว่าผมยังไม่ได้ขัดสีให้นะครับแต่ว่าให้ดูก่อนเบื้องต้นว่าเราเข้ามาวันแรกเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีเพราะว่าถ้ามีไม่ได้เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับสวยเดิมแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างไล่โครงสร้างสักนิดนึงดีกว่าด้านในผมบอกเลยนะว่าคันนี้เข้ามาสะอาดมากนะครับสะอาดมากตัวเบาะก็หุ้มหนังมาใหม่นะครับเป็นแบบเบาะหนังใหญ่แบบนี้นะครับไม่ได้มีปริแตกขาดเลยตัวเบาะยังใหม่มากๆผมว่ายังใช้งานต่อได้อีกยาวๆแล้วก็ที่สำคัญคันนี้พี่ๆวางเงินดาวแค่ 70,000 ก็ได้รถมาตรฐานยูโรไฟไปใช้แล้วเป็นรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับดูภายในนะฮะสวยเดิมใหม่เอี่ยมนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างสักนิดนึงซอกฝั่งเสา A ตรงนี้นะครับ ประตูไม่เคยถอดนะครับ แก้มยังไม่เคยแกะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ สวยเดิมเลย ผิวพรรณด้านนอกอาจจะต้องมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุหนักชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ม่านติดมาให้แล้วนะพี่นะสำหรับรถตู้คันนี้นะครับ ติดม่านมาให้เรียบร้อยแผงประตูสวยเดิมนะฮะดูได้เลยมีแค่เลอะแบบนี้เท่านั้นเองไม่ได้มีรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ซีลประตู ให้ดูตรงนี้นะฮะนี่ผมจิกให้ดู แบนๆนิ่มจิกเข้าแบบนี้ซีลเดิมนะครับ ประตูไม่เคยถอดไม่เคยโดนชนมานะสำหรับด้านหน้าประมาณนี้นะครับ แกะให้ดูสักนิดนึงไหมรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย จริงๆผมไม่ค่อยอยากแกะหรอกเพราะว่าแกะมากมันจะล้า แต่ให้ดูนิดนึงแล้วกันนี่รอยสปอตนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีตีลังกามาแน่นอนทุกคันผม warranty ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ นี่เอี่ยมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับ เพดานด้านบนหรือว่าพื้นนะครับ ทุกจุดผมบอกเลยคันนี้สวยเดิมพร้อมใช้งานนะครับ ติดม่านมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน แล้วก็ตัวเบาะหนังเนี่ยเป็นแบบหนังใหญ่นะครับทำมาจากพิพัฒน์พงษ์การช่างนั่นเองนะครับ ตัวเบาะน่าจะคุ้นตากันดีอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับตัวเบาะของพิพัฒน์พงษ์ สวยพร้อมรับงานนะครับ แล้วก็มาไล่ดูโครงสร้างตรงนี้สักนิดหนึ่งสติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ รอยสปอตชัดเจนไล่ลงมาเรื่อยๆ จนถึงด้านล่างเลยนะฮะนี่ รอยเหรียญบาทต่างๆ แปะอยู่ครบนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ไล่มาที่หัวน็อตประตูนิดนึงด้านล่างตรงนี้ นี่ผมจะให้ดู นะครับ ประตูหลังไม่เคยถอดนะครับ ตรงนี้ประตูเดิม แล้วก็เข้ามาวันแรกเนี่ยไม่ได้มีต้องเก็บงานสีนะ มีแค่เดี๋ยวขัดสีให้เท่านั้นเอง ไล่ดูรางน้ำด้านบนสักนิดนึงนะครับ สวยเดิมนะครับ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็ระบุให้ในหน้าสัญญาด้วยพี่ๆสบายใจได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานนะ ผมมีบริษัทนอกนะครับ หรือที่เรียกว่า Apple Option เนี่ยมาตรวจให้นะครับ ทั้งโครงสร้างแล้วก็ระบบเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าเลยมากกว่า 274 จุดนะครับ หลังจากตรวจเสร็จแล้วนะครับ มีออกใบ certificate ให้ด้วย ผมส่งให้พี่เช็คก่อนนะครับ ก็สามารถตรวจเช็คได้ว่ารถคันนี้เนี่ยหลังจากการตรวจแล้วได้กี่ดาวได้กี่คะแนนนะครับ ก็สบายใจกันเนาะซื้อขายเวลาอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรเลยนะครับ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้ 1 และนะครับ 2 เลยคือผมตรวจรถให้แล้วก็ส่งใบ cer ให้พี่ได้พิจารณาก่อนนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายสวยเดิมมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ก็ผิวพรรณเนี่ยมีออกเหลืองบ้างเป็นเรื่องปกติรถสีขาวเดี๋ยวผมขัดสีให้ตรงนี้ สวยเดิมใหม่เอี่ยมแน่นอนนะครับนี่สติ๊กเกอร์ด้านหลังพิพัฒน์พงษ์การช่างนะครับคันนี้ก็ทำมาจากพิพัฒน์พงษ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนิดนึง เข้ามาวันแรกถือว่าสวยเดิมนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งไฟท้าย part เดิมนะครับ ด้านซ้ายไฟท้ายเดิมจากโรงงานไทยโคอิโตะนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย นี่ด้านหลังไม่เคยโดนมานะ ตรงนี้เดิมๆนะครับ ซีลเดิมรอยสปอตต่างๆ อยู่ครบชัดเจน ติดแค่เรื่องความสะอาดเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะ หัวนน็อตประตูหลังเนี่ยไม่เคยแกะเลยนะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพค้ำฝาท้ายเนี่ยไม่มีล้านะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ไฟท้ายเดิมเช่นกันนะฮะไฟท้ายเดิม2ข้างซ้ายขวานะครับ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับใครหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับใช้เงินออกรถแค่ 70,000 นะฮะใช้เงินออกรถแค่ 70,000 ได้รถตู้หน้ายาว 2.8 ดีเซลไปใช้งานนะครับ แวะนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก้มให้ดูพรมด้านล่างนิดหนึ่งนะฮะสวยเดิมนะตรงนี้ไม่มีตำหนิอะไรเลยด้านล่างนะครับสวยใหม่ เลขไมล์ 120,000 โลกับราคาค่าตัว 1,179,000 ราคาคันนี้หายจากป้ายแดงไปถึง 200,000 แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับนิดนึง ตรงนี้นะ เส้นสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับสวยงามชัดเจนเลยไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มเลยนะครับแล้วก็รอยตะเข็บต่างๆตรงนี้นะครับพี่ๆมาดูได้เลยรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนนะครับนี่ไล่มาจนถึงด้านล่างเลย นะครับ ตะเข็บเดิมนะฮะ ด้านในตัวรถนะครับเดี๋ยวพาไปดู อึ๊บโหค่อนข้างใหม่เลยนะฮะแล้วผมบอกเลยนะว่าสำหรับรถตู้หน้ายาวเนี่ย ฟีลลิ่งในการขับขี่เนี่ยสบายมากๆนะฮะเหมือนขับรถเก๋งเลยนะครับแผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้สวยเดิมไม่มีตำหนินะครับตัวกระจกเนี่ย เป็นแบบไฟฟ้ามาแล้วซ้ายขวานะครับพับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้ที่พี่ดูกันอยู่นะครับ ใช้เงินดาวน์แค่ 70,000 นะฮะได้รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ผ่อน 20,000 ไปใช้งานนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โลนะคันนี้ภายในถือว่าเอี่ยมมากนะครับเอี่ยมมาก ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะฮะสำหรับด้านในก็ ใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยสีขาวผมมีเพียงแค่คันเดียวนะครับช่องใส่แว่นด้านบนนะครับเพดานถือว่าใหม่กริปนะครับไม่มีตำหนิอะไรเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องสักนิดนึงดีกว่านะครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยอึ๊บ อ่ะ ใช้เงินดาวแค่ 70,000 นะครับสำหรับรถตู้หน้ายาวคันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 200,000 แล้วนะครับ ได้รถเลยพร้อมส่งมอบไม่ต้องรอรถนะใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องสักนิดนึง หน้าตาห้องเครื่องนะครับก็เรื่องความสะอาดตัดทิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวพาดูตัวโครงสร้างด้านหน้าดีกว่าแผ่นเพจนะครับตรงนี้ แผ่นเพจเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีแปะใหม่นะแล้วก็ตัวคานด้านหน้าซ้ายนะครับไล่ไปเลย คานหน้าซ้ายนะครับคานหม้อน้ำนะครับรอยแต้มต่างๆยังอยู่ครบไล่ยาวไปเลยจนถึงด้านหน้าด้านขวานะครับโครงสร้างเดิมนะฮะด้านหน้าตัวคานไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับแล้วก็ไม่มีรอยงัดไม่มีรอยดึงในส่วนของฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝาเดิมนะครับซีลเดิมนิ่มจิกเข้านะครับ คันนี้เนี่ยผมขอเวลาปรับสภาพอีกสักประมาณ2วัน3วันประมาณนี้นะครับรถพร้อมส่งมอบทันทีนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังสติ๊กเกอร์มอก.นะครับทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ 1,179,000 นะครับรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ 2.8 ดีเซลปี 2020 เลขไมล์ 120,000 โลนะครับใช้เงินดาวแค่ 70,000 ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยแปะเบอร์ไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงด้านหน้านิดนึง ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะพี่นะ คันนี้ก็เป็นปี 2020 เป็นรถหน่วยงาน หมดสัญญาเช่านะครับ รถหมดสัญญาเช่าเนี่ย เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้เลขไมล์ 120,000 โล เท่ากับว่าเข้าศูนย์มาแล้ว 12 ครั้งนะฮะ สบายใจได้ เวลาเข้าศูนย์เนี่ย ชิ้นส่วนไหนที่เสียนะครับ เขาจะไม่ซ่อมนะ เขาเปลี่ยนใหม่เป็น part ศูนย์เลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วย ดาวน์แค่ 70,000 ผ่อน 20,000 ตลอดสัญญานะครับ ตัว COMMUTER 2.8 ดีเซลคันนี้นะครับ เป็นรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้เลขไมล์120,000ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ